มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หน่องธนาเข้าพิธีปลงผม เตรียมบวชให้กับคุณแม่อย่างเรียบง่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้เป็นประเด็นที่ทำเอาหลายคนนั้นเห็นใจพระเอกหนุ่มอย่างมากนะคะ ซึ่งหน่องเองเผยเรื่องที่จะบวช โดยในขณะที่นักข่าวกำลังสัมภาษณ์ถึงประเด็นดังกล่าว ก็มีคำถามหนึ่งที่ทำเอาหน่องธนาถึงกลับหันหลัง แล้วก็เพื่อสงบสติอารมณ์ทันทีค่ะ ทางด้านหน่องธนาบอกว่าจะบวชขอไม่เชิญใคร อยากจะให้เป็นงานในครอบครัวเหตุผลที่ได้ปล่อยโฮไปกลางวงสื่อเป็นเพราะว่าตนเองซาบซึ้ง ที่จะได้ทำเพื่อแม่แล้วก็ครอบครัวไม่เกี่ยวกับนักข่าวที่ถามจี้ใดๆเลยค่ะ ล่าสุดนะคะหนุ่มหน่องธนาก็ได้เข้าพิธีปลงผมเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ทางด้านดีเจป๋อมแปมก็ได้ออกมาโพสต์ภาพหน่องใส่ชุดขาวกำลังปลงผมนาคเพื่อเข้าพิธีบวชค่ะ ซึ่งภายในภาพจะเห็นว่ามีคนในครอบครัวเท่านั้นนะคะ แล้วก็คนใกล้ชิดของนาคหน่องเท่านั้นค่ะ รวมถึงพี่ชายอย่างหนุ่มบอยปกรณ์ที่ได้โพสต์คลิปวิดีโอนะคะ พานาคเข้าโบสถ์ค่ะ พร้อมแคปชั่นสุดสั้นๆ แต่ว่าซึ้ง ระบุว่านาคหน่องทำให้แม่อิ่มใจ สาธุ ท่ามกลางเพื่อนๆในวงการบันเทิง รวมถึงแฟนคลับเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญกับการบวชในครั้งนี้อย่างมากมายค่ะ ทางทีมงานเองขอร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ